ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ มาพี่น้องมา แซ่บๆ บานๆ ครับ แกงหน่อไม้ แกงขะแนงหน่อไม้ครับ ใส่เห็ดตาบหรือว่าเห็ดโคนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ มีหมากอื้อแน่ครับ ยอดบวบแน่ แกงเปอะเพิ่นว่า แกงใส่กันหลายอย่างหลายแนวครับ เห็ดตาบก็มีแต่ดอกใหญ่ๆ ครับ เทเบิดหม้อเลยครับมื้อนี้ เบิดบ่เบิดว่ากันใหม่ โอ้ย นำข้าวเบือโอตัวเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ สู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้เป็นขะแนงหน่อไม้อ่อนๆ นี่พี่น้อง ขะแนงหน่อไม้ อันนี้ก็คือเห็ดปวกเห็ดโคนครับ พี่น้องท่านใดสนใจว่าสิเป็นขะแนงหน่อไม้ ว่าสิเป็นเห็ดปวกเห็ดโคนครับ ทางช่องฮักนกชาแนลเฮามีครับ มา แกงใส่บักอื้ออ่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย แซ่บๆ บานๆ ให้อีกแล้วครับ อันนี้มันต้องกินแบบใส่มือยุบพี่น้องนี่ เอาแบบเป็นดวง
อุ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ฮ้อน แกงแล้วก็เอามาเลยครับนี่ เห็ดปวกดอกใหญ่ๆ ของมักระเบ้อพี่น้องเอ้ย ถืกใจ เบิ่ง แต่เอาซ่อน มีแต่หางใหญ่ๆ อันนี้ก็คือเป็นยอดมะบวบครับตัวนี้
มื้อนี้
ยอดมะบวบ ผักขะแยงแน่ครับ
พยายามฉันเลี้ยงเอาอยู่ข้างหลัง เห็นข้อบ่
อันนี้โปรโมชั่นครับ สามห่อส่งฟรี มะบวบหวานๆ ครับ ขนอวดตัวเลย พี่น้องว่าหากินยากครับ เห็ดปวกเห็ดโคน บ่ยากพี่น้องเอ้ย นำพ่อดำมีครับเนี่ย แกงใส่กันแซ่บครับ พอนำพี่น้องเนี่ยระเบิด
แซ่บแฮง
แซ่บแฮง เป็นของมักนะครับ บ่ว่าสิเป็นตำบักหุ่ง บ่ว่าสิเป็นแกงหน่อไม้
ชอบอันสองอัน แล้วก็ไก่ต้มน้ำปลา แล้วก็หมูหัน
กินได้บ่มีเบื่อ นี่คือขะแนงหน่อไม้สองห่อครับ คันสามยันมันหลายโพด
คำใหญ่แฮง
จัดไป มื้อนี้พิเศษทั้งแกงหน่อไม้ โอ้ ใส่เห็ดปวกนี่ก็หวานอีกไปแบบหนึ่งครับ ทั้งหน่อไม้ทั้งเห็ดปวก ใส่กันเลยละเบ้อ ถืกผักขะแยง หอมเป็นตาหน่ายครับ ผักขะแยง ผักขะแยงนานะครับนี่ คำโอๆเลยครับ คำเพื่อพี่เพื่อน้องนะ บ่าวดำลืมมะเขือ เอามะเขือในกะต่ารถแหน่เร็วๆ ป๊าด ลืมคัก กับแกล้มชั้นเลิศครับ เอามาเลย นี่ นั่งนั่งนั่ง ลืมเลยแนวใดเนาะ มา พู้นนะ เป็นมะเขือขาวครับ มะเขือขาว แกล้มแกงหน่อไม้
ฮู้บ่ว่าเสียงหยัง เสียงลม
ลมคือฝนที่ตกอยู่ครับน้อง
แต่ว่าก็บ่ตก
อ้วนเนาะ
มีแต่อันใหญ่ๆ พ่อดำ อยู่โรงเรียนกันใหญ่กว่าอีก ใหญ่แบบใหญ่แต่
ขะแนงหน่อไม้นี่ครับ พ่อดำแนะนำพี่น้องต้มจัก 10 นาทีก่อนครับ แกมมะเขือ ผมกำลังสิเย็น ตาสะออน ยอดบักบวบไหมครับ จ้ำน้ำเป๊ะๆ
อยู่โรงเรียนกัน เขาไถนา
เสียงรถไถแน่ครับมื้อนี้
เพราะว่ามันสิฝนตกละ ไถบ่ทัน อิ่มแล้ว
เห็ดตาบ เห็ดหรือว่าเห็ดปวก อิ่มบ่ได้แล้วพ่อดำ ของแซ่บ จัดให้มันคุ้มครับ เฮิงกินเทื่อหนึ่งครับ เต็มบ่วงไปเลย
พ่อดำเริ่มอิ่มแล้วบะ
ยัง ผมกำลังแซ่บ ใส่ทั้งมะอึ ทั้งมันทั้งหวาน อันนี้เห็ดปวกบ้านเฮาพี่น้อง ดอกพอดีเป็นน้ำเม่นครับ สนใจครับ พิมพ์คำว่าสนใจไว้ ซื้อก่อนได้ก่อนครับ มึงอ้วนปะ
ใหญ่แฮง
อ้วน
ใหญ่
อ้วน
แล้วก็ใหญ่นำ แม่นบ่ พ่อดำ มันอยากให้พ่อดำลองแกงหน่อไม้โรงเรียนกัน อยู่โรงเรียนกันนะ มีหน่อไม้ใหญ่แฮง
โรงเรียนกันมักกินบ่
มัก บ่ฮู้ มันก็บ่ฮู้คือกัน
อันนี้คือเห็ดนี่พ่อดำใส่ครึ่งโลครับ หน่อไม้สองถุงมื้อนี้ เพราะว่าพี่น้องหลายคนเนาะ เพิ่นก็ถามเข้ามาว่า หน่อไม้พ่อดำถุงหนึ่งมีจักขีด ถุงหนึ่ง 3 ขีดครับ ถุงหนึ่ง เพราะว่ามันปอกเรียบร้อยแล้วเด้พี่น้อง เพื่อสิปอกได้นี่บ่ธรรมดาครับนี่ เพื่อสิได้แขนงน้อย
คนขยันนะมันต้องอันใหญ่ๆ ว่ะ
แขนงน้อย
ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งสัตว์เลี้ยงเฮาอะ
สัตว์เลี้ยง
สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่แฮง น้องควาย
อันนี้ก็คือ เป็นภาพ เป็นบรรยากาศบ้านๆ ครับ
โอ้
มันมีน้องงัวน้องควายครับ
อุ้ย
กำลังกินหญ้า
แซ่บๆ อยู่
อันพี่ไปกินแกงหน่อไม้ แซ่บที่สุดในโลกเลย
อุ้ย 10 นาทีละ
บางคนมันก็ซื้อเห็ดเผาะไปแกงใส่ครับ
เย็นเด้บ่นี่ เย็นแฮง
แต่ว่ามื้อนี้นำเสนอแกงใส่เห็ดโคนครับ หรือว่าเห็ดตาบเนาะพี่น้อง อิ่มแฮงบ่
อิ่มแฮง
แถมครับ
คำสุดท้ายอะ
แถมอึ
กะหน่อไม้ ไปปิดติบข้าวได้
ไปเลย
นี่ ปิดติบข้าวแบบใหม่
แซ่บๆ ฝากตอนพี่น้องเฮาครับ แกงขะแนงหน่อไม้ใส่เห็ดโคน ขะแนงหน่อไม้นี่มันสิแซ่บพี่น้อง เพราะเฮาแกงเบิดดวงครับ แต่ว่าหน่อไม้ยามนี้มันก็หลายเนาะครับเนาะ แต่อันนี้เป็นหน่อไม้ตอนยามแลง เป็นขะแนงน้อยๆ ครับ เอา สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจครับ บ่ว่าสิเป็นขะแนงหน่อไม้ บ่ว่าสิเป็นเห็ดปวก บ่ว่าสิเป็นเห็ดละโงกครับ บ่ว่าสิเป็นเห็ดเผิ้งขม ทางฮ้านฮักนกชาแนลครับ มีไว้จัดส่งให้พี่น้องเฮาครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ เป็นกำลังแรงอกแรงใจครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใด สมความมุ่งมา่ปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ